เอาละปีใหม่ปีนี้ครับท่านผู้ชม ต้อง ดูแลรักษารถกันหน่อยครับวันนี้ เพื่อนยาก สี่สามสี่สาม ของเราก็มาอยู่ที่อู่เพื่อนวันนี้เราจะมาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง Liqui Moly ซึ่งได้รับการอนุเคราะห์มาจาก บริษัทคาแลกของคุณกฤษกาญจนบัตรและ คุณจิตนะครับขอบคุณมากครับ ก็วันนี้จะมาเปลี่ยนถ่ายแล้ว ว่าไงช่างบี
ครับผม
ไม่หมื่นกว่าแล้วนะ เกินไปหมื่นหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ดกิโลแล้ว
โอ้ใช้น้ำมันตัวนี้ดีครับผม
ดีไหมดีไหม
ดีมากครับผม
ดีมากเลยใช่ไหมเปลี่ยนอยู่ประจำเนี่ย
ครับผม
นี่รถคันนี้เนี่ยหมอหมอประจำรถคันนี้ก็คือเนี่ยช่างบีเนี่ยเขาดูแลหมดทุกสิ่งทุกอย่างรถคันนี้นี่ นะว่าที่ทุกอย่างเลยใช่ไหม
ครับผม
นี่ถามจริงรถคันนี้ของเดิมแทบไม่มีแล้วใช่ไหมนี่
ใช่ครับ
เปลี่ยนทุกอย่างเลยใช่ไหม
ใช่ <laughs>
อะไรบ้างที่ไม่เปลี่ยนเนี่ยลองบอกสักอย่างได้ไหม
ยังไม่มีครับผม
เปลี่ยนไปแล้วใช่ไหม
<laughs>
โอ้ตายตายตายอ้าวลองวันนี้ดู ห้า ดับเบิลยู สี่ศูนย์ ครับนี่เปลี่ยนถ่าย หนึ่งหมื่น กิโลนะครับ ก็เปลี่ยนประมาณ ก็ สามเดือนแล้วมั้งประมาณนั้นแหละรถคันนี้ก็ไปทั่วประเทศไทย ไปทั่วประเทศไทยเลยครับ ก็ ไปดูไมล์กิโลแล้วโอ้โหวิ่งไป หนึ่งหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเจ็ด กิโลเกินมาหนึ่ง หนึ่งพันยี่สิบเจ็ด กิโลนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ก็ เราก็มาเตรียมความพร้อมกันนี่ครับตัวนี้เราใช้เป็นประจำครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ ของ Liqui Moly นี่ ใส่ไปแล้วในเครื่องยนต์จะเงียบ อัตราเร่งดีนะครับ แล้วก็ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ แล้วก็ ลดการสึกหรอของกระบอกสูบ แหวนและเครื่องยนต์นะครับ ใช้อยู่ประจำครับเราใช้อยู่ประจำสำหรับรถที่ไมล์กิโลขึ้นหลักแสนนี่ก็ต้องใช้ตัวนี้ครับ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ น้ำมันเป็นไงช่างบี
นิ่งครับ
อะ
ใสดีครับผม
ใสเหรอ
นี่ครับ ไม่เหนียวเท่าไหร่ครับ
ไม่เหนียวใช่ไหม
ครับผม
จริงๆแล้วมันต้องเหนียวนะถ้าเหนียวมันจะเหนียวมันต้องรถใหม่ๆใช่ป่ะ
ใช่ครับผม
เพราะรถรถ รถคันนี้มันสิบห้าปีแล้วเนี่ยใช่ไหม
ครับ ครับผม
นี่สิบห้าปี อันนี้กี่ลิตรเนี่ย
ห้าลิตรครับ
เราไม่ได้เปลี่ยนกองเครื่องเนี่ยเอ้ย
ครับผม
ใช่ไหมไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมเพิ่งเปลี่ยนเมื่อเมื่อเมื่อที่แล้วเองก็ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ
ครับผม ได้ครับ
ถ้าเปลี่ยนกองเครื่องมันต้องเจ็ดลิตรนี่มันห้าลิตรใช่ป่ะ
ครับต้องเติมอีกลิตรหนึ่งครับ
อันนี้
หกลิตร
อ๋อหกลิตรใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยววันนี้ไม่ใช่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเดี๋ยวเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยนะ
ครับผม
อ่าเกียร์ก็เนี่ยเขาเป็นคน พาออกมาล้างสมองเกียร์เลยเนี่ย เป็นยังไงเกียร์เที่ยวที่แล้วเนี่ยเป็นไง
ดำปิ๊ดปีแล้วครับผม
ฮะ ดำปิดปีเลยเหรอ
ครับผม
แล้วแล้วที่เลือกเกียร์ออกมาช่วงมันเป็นยังไงมั่ง
ก็
เละตุ้มเป๊ะ
เละเลยครับผม โอลงโอลิงเสียหมดแผ่นคงแผ่นคาเสียหมดครับ
โอโอลิงเกียร์หมดเลยใช่ไหม
ครับผม
แล้วเปลี่ยนแผ่นคลัตช์ได้ป่ะเที่ยวที่แล้ว
เปลี่ยนครับผม
เปลี่ยนทำใหม่เลยใช่ไหม
ครับผม โอเวอร์ฮอลใหม่เลยครับ
อ่าแล้ววันนี้ก็ ก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนน้ำมันเกียร์ด้วยอ่ะเมื่อกี้ห้าลิตรนี่ก็อีกนี่อีกลิตรหนึ่งใช่ไหมเป็นหกลิตร
ครับผม
เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนเปลี่ยนกองกองน้ำมันเครื่อง
ครับ
อ่าเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู เอาละนี่ Liqui Moly ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ อย่างที่บอกเลยครับ เป็นน้ำมันซึ่งเราใช้อยู่ประจำรถทุกคันผมใช้ Liqui Moly หมดนะครับ โดยบริษัทคาแลกไทยเยอรมันของคุณกิตและคุณกิตกาญจนบัตรนี่ก็เอื้อเฟื้อมาดูแลกันมาตลอดครับ ขอบพระคุณ เราต้องเดินทางไกลเราต้องเดินทางไกลปีใหม่นี้ไปต่างจังหวัดนะครับ ก็คิดว่าอยู่ที่ประมาณ สองพัน กิโล ขาไปนี่ก็ไปนู่นขึ้นดอยขึ้นเขานะครับ อ่ะอันนี้อันนี้อันน้ำมันเกียร์ใช่ไหมไหน
ยังไม่ได้ปิดครับ
เอาเยอะ
ยังไม่หมดครับ
อ๋อเอายังไม่หมดยังไม่หมดอันนี้จะอ๋อยังไหลอยู่เหรอ
ครับผม
น้ำมันเกียร์ยังไหลอยู่ไหนดูโอ้ยังถ่ายยังไหลอยู่เออวันนี้วันนี้ต้องเต็มสูบหน่อยโอ้ข้างล่างโอ้ยมองไม่เห็นเว้ยมองไม่เห็นว่ะไหนข้างล่างนู้นใช่ไหม
ครับ ครับ
โอ้ยังไหลอยู่ยังไหลแต่รอแป๊บหนึ่งยังไหลอยู่ไหนลองวิจารณ์คันนี้ที่เป็นยังไงน้องอาช่างบีฮะ
ไม่รู้จะวิจารณ์อะไรครับผม เปลี่ยน
ไม่อยากจะวิจารณ์เลยใช่ไหม
ครับผม เปลี่ยนใหม่หมดทุกอย่างครับ
อะไร อะไรดังกิ๊กก็เปลี่ยนใช่ไหม
ใช่ครับ
กิ๊กก็เปลี่ยนใช่ไหม
เป็นเป็นแค่นิดนึงก็จะเปลี่ยน
น่าโมโหดินี่เบื่อมันพี่ฮะพี่ยงมาเปลี่ยนไปบ่อยไม่เบื่อมาถามจริง
ไม่ครับผม
นี่นี่ถ้าจะขายขอซื้อเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ไอ้จริงถามถามจริง
จริงครับผม
อยากได้เลยใช่ไหมอุ้ยอยากอยากได้รถคันนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
เฮ้ยไม่ขายเว้ย
เขาเปลี่ยนหมดทุกอย่างแล้ว
เออไม่มีอะไรที่จะไม่เปลี่ยนเลยนะนะไม่ว่าจะเป็นปั๊มปั๊มลมเอาเอาในเครื่องก่อนมาดู
ปั๊มเบรกครับผม
มาดูเอามาดูมาดูนี่มาดูเอาเบรกใช่ไหม
ครับผม
อ่านี่มาดูเบรกก่อนดูเบรกก่อนนี่เพิ่งมาทำเบรกมาครับนี่จากจาก Run Stop ครับนี่ไปเจียจานเบรกไปเปลี่ยนผ้าเบรกไป set up เบรกมาใหม่หมดเลยเนี่ยเนี่ยสี่สี่ล้อเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยสี่ล้อเลยเมื่อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับ โดยพี่ชัยรัตน์น้องแอนแล้วก็ลูกๆเขานี่ก็ดูแลรถคันนี้มาอย่างดีนี่ดิสเบรกหน้าดิสเบรกหลังจาก Run Stop นี่เปลี่ยนหมดแล้วครับนี่ล้อหลังล้อหลังซ้ายนี่อันนี้ก็ล้อหลังขวา เรียบร้อยหมดแล้วครับเปลี่ยนหมดแล้วครับเนี่ยไป set up มาแล้ว ก็เหลือเหลือโช้คอัพเลยเดี๋ยวว่าอาทิตย์หน้าจะไปเช็คโช้คอัพหน่อยโช้คอัพจาก วาย เอส เอ็น โดยคุณพินโยคาริเกษม เพราะว่าไม่ได้ไปเช็คนานแล้วถือโอกาสจะไปเยี่ยมเยียนสวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับนี่นี่ดิสเบรกอ่าสี่ล้อใหม่หมดแกะกล่องมาเลยครับดิสเบรกเมื่อกี้ก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วเรียบร้อยนี่ Liqui Moly ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นี่ ห้า ดับเบิลยู สี่สิบ นี่เขาบอกว่าช่วยการลดสึกหรอของเครื่องยนต์ ทำให้เครื่องยนต์เดินเรียบประหยัดเชื้อเพลิง นะครับอัตราเร่งดี นี่ครับก็คือ Liqui Moly เอาละเห็นช่างไปปิดไปปิด น็อตเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเกียร์แล้ว เดี๋ยวเรามาดูครับน้ำมันเกียร์ครับเราใช้ของเอซินนะครับเอซิน เมื่อกี้ก็ไปซื้อมาก็ แกลลอนละเก้าร้อย เก้าร้อย เอ่อแปดสิบห้าบาท อ่าแปดสิบห้าบาท ไหนช่างบี เมื่อกี้บอกอะไรนะ
ครับผม
ที่เปลี่ยนมีอะไรมั้งปั๊มปั๊มปั๊มอะไรนะปั๊มเบรกก็เปลี่ยนแล้ว
ครับผม ปั๊มเบรกหม้อลมเปลี่ยนหมดแล้ว
ปั๊มเบรกหม้อลมเปลี่ยนหมดแล้วใช้ของตัวนี้ใช้ของ
ครับผม
Fortuner นะ
ครับผม
เอาเนี่ยตัวนี้ตัวนี้เปลี่ยนแล้วตัวนี้เปลี่ยนมาแล้วเปลี่ยนใหม่ เนี่ยใช้ของ Fortuner นะครับแล้วก็สกอร์อากาศเนี่ยเพิ่งเปลี่ยนใหม่เลยเมื่อเมื่อเมื่อสองวันเองใช้ของ Hurricane เนี่ย เนี่ยแล้วก็ แอร์ โฟร์ ตัวนี้เพิ่งเข้าศูนย์โตโยต้ามาใหม่แกะกล่องเลยหมดไปตั้ง สามสี่ พันบาทนี่ แอร์ โฟร์ นี่ใหม่เอี่ยมนี่ แอร์ โฟร์ นะครับแล้วก็หม้อน้ำก็เปลี่ยนไปแล้วแป๊ะไก่เปลี่ยนมาให้ที่นครปฐม นะครับ แล้วก็อะไรที่เปลี่ยนยังไม่เปลี่ยนทั้งวันเนี่ยเนี่ยกองน้ำมันโซล่าก็เปลี่ยนทางบีเขาเปลี่ยนให้กองโซล่าตัวนี้ แล้วก็แบตเตอรี่ก็เปลี่ยนเมื่อเมื่อไม่กี่เดือนนี่เองของ จี เอส แถวปทุมธานีเปลี่ยนใหม่หมดนะ อ่ะนี่เอซินใช่เอซินป่ะ
ใช่ครับ
เอซินน้ำมัน เกียวโต้เนี่ยเขามีเบอร์นะเบอร์ เบอร์มันอยู่ตรงไม้อะถ้าใช้เบอร์อะไรแล้วก่อนเห็นแวบๆอยู่เดี๋ยวจะเห็นแวบๆอยู่เขามีเบอร์ มีเบอร์บอกนะครับไม่ใช่ไปซื้อซีซัวนะ เขามีเบอร์อยู่เบอร์อะไรไม่รู้เนี่ยเนี่ยตรงข้างรถเนี่ยเอ้ยเอ้ยข้าง
เอทีเอฟ ครับผม
อะไรนะ
เอ ที เอฟ ครับ
เอ ที เอฟ ใช่ไหมต้อง เอ ที เอฟ อ้าวตายแล้วหล่นไปข้างล่าง ต้องรหัสต้อง เอ ที เอฟ
ครับผม
ใช่ไหม
ใช่ครับ นี่ เอ ที เอฟ
เอ ที เอฟ นะ เอ้ยเราเคยเปลี่ยนนะไม่ไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำมันของมันนะ
ใช่ครับ
โอ้มันเข้าไม่ดีเลยกระตุกอ่ะ ต้องมาถ่ายทิ้งแล้วก็ใช้ตัวเนี้ย เอ ที เอฟ เนี่ย เอามาใส่แล้วใส่แล้วนี่ เติมมาแล้วน้ำมันเกียร์นี่ตัวนี้ นี่ เราดูแลเขาดีเขาก็ดูแลเราดี ใช่ไหม นี่ครับ น้ำมันเกียร์ กี่ลิตรเนี่ย
สามลิตรกว่าครับผม
สามลิตรกว่าไอ้ตัวนี้มันสี่ลิตรเนี่ยใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออ ไอ้อินเตอร์ตัวนี้ก็เปลี่ยนอย่างเงี้ยอินเตอร์เนี่ย วันนั้นเปลี่ยนได้ป่ะ
เปลี่ยนครับผม
อินเตอร์ก็เปลี่ยน
ครับผม
อะไรมั่งวะยังไม่ได้เปลี่ยนนะวะเนี่ย เออมีเบาะไว้สั่งเบาะจากดารายุทธไว้คู่หน้าเนี่ยยังไม่เอาเออดิจิตอลโทรเดี๋ยว
อ๋อ
เบาะเบาะยังไม่ เบาะยังไม่ได้เปลี่ยน สั่งไปแล้วสั่งไปแล้ว คู่หน้าเอาเอาคู่หน้าอย่างเดียว แล้วก็ กองกองอะไรวะกองแอร์ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทั้งชุดเลยกองแอร์มอเตอร์มอเตอร์แอร์ก็เปลี่ยนโอ้ยตายแล้ว
โบโวครับผม
อะไรนะ
โบโวแอร์ครับ
โบโวแอร์เออเปลี่ยนเหมือนกัน ท่อก็เปลี่ยนท่อใช้ของ Nitto header เทอร์โบ แม็กก็เปลี่ยน ยางก็เปลี่ยน นี่ของเดิมถ้าไม่เหลืออะไรเลยวะเนี่ยไม่มีเนี่ย
ไม่เหลือครับผม <laughs>
นี่เขาอยากจะเปลี่ยนตัวเนี้ยเนี่ยมันเหลืองเหลืองแล้วเนี่ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยหม้อพักน้ำเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเหลืองแล้วอยากได้ขาวๆต้องไปหาดูหน่อย นี่ครับช่างบีกำลัง ใส่น้ำมันเครื่องนะครับเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเครื่องดิน้ำมันเกียร์น้ำมันเกียร์โต้แล้วคันนี้มันเกียร์โต้เครื่องยนต์ สามพัน เทอร์โบ นะครับซึ่งปกติวิ่งอยู่ประมาณ สิบกิโลลิตรครับสิบกิโลลิตร นะครับเมื่อครั้งที่แล้วนี่เราก็ วิ่งทดสอบไปที่จังหวัดขอนแก่นมาโดย ใช้น้ำมัน Liqui Moly แล้วก็ หัวเชื้อน้ำมันโซล่า Liqui Moly ก็ได้อยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ดกิโล สิบเอ็ดจุดห้า สิบจุดเจ็ด กิโลลิตรก็ถือว่า ยืดกิโลได้มาอีกนิดหนึ่ง ด้วยผลิตภัณฑ์ของ Liqui Moly นะครับ อ่าช่างบีบอกเสร็จแล้ว เนี่ยอยู่ข้างหลังนี่ เป็น หัวเชื้อดีเซลนะครับหัวเชื้อดีเซล เป็นหัวเชื้อดีเซล แต่เรายังไม่เติมนะครับเดี๋ยว เดี๋ยวตอนที่จะไปเดินทางไกลเติมน้ำมันเต็มถังเราก็ เราก็จะเติม วันนี้ยังไม่เติมครับเพราะเรายังอยู่ที่กรุงเทพ เป็น Liqui Moly ดีเซลพลัสนะครับ ตัวนี้ดีครับใส่ไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิง นะครับ ใส่ไปในถังน้ำมันเชื้อเพลิงนี่ก็ อัตราเร่งดีครับไม่มีควัน แล้วแต่คันเร่งเบาๆ แล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งรถคันนี้ก็ไป ใส่คันเร่งไฟฟ้ามา เสร็จแล้วใช่ไหม
ครับผม
อ้าวสตาร์ทได้แล้วลองดู
ตาฟังเสียงครับ
เดี๋ยวฟังเสียงหน่อย อ่า
เงียบเลยครับผม
เฮ้ยเสียงเงียบกว่าเก่าเมื่อกี้มาเสียงดังกว่านี้อีก
เงียบเยอะเลยครับ
เงียบเยอะไหม
ครับผม
นี่ครับนี่นี่คือขุมพลังของ Liqui Moly ดับเบิลยู ห้า เอ่อ W เอ่อ ห้า ดับเบิลยู สี่ศูนย์ อ่า ห้า ดับเบิลยู สี่ศูนย์ นะครับ แล้วก็น้ำมันเกียร์ของ เฮซินนะครับนี่ก็ถือว่าวันนี้ก็เล่นชุดใหญ่ไปเลย
พอดีครับผม
ขาดไหม พอดีเลยเหรอ
ครับ
อ่า เรียบร้อยเดี๋ยวเราจะไปหวดบนทางด่วนสักยี่สิบกิโลไปลองดูก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวปีใหม่นี้ นี่ครับยานพาหนะคู่ใจของเราคันนี้ นะจะไป ท่องเที่ยวแล้วก็ไปทำบุญ นะครับ ที่จังหวัดเชียงใหม่ นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูครับ